โอ้โห ให้เราด้วยอ่ะโอ้ย
จริงๆเพลงนี้มันเป็นเพลงเศร้านะเออจริงๆเออ
มันสุขกับเศร้า ดีดี
เออใช่
สุขที่ได้ชอบเศร้าที่เขาอาจจะมีคนอื่นแล้ว
อ่า
เออเอาไม่ในเพลงในเพลงในเพลง
เลยกลายเป็นแบบประมาณสุกๆดิบๆเหมือนมีเดียมแร
จริงๆเพลงนี้เนี่ยเพลงจำได้ว่าเคยไปเล่นกีตาร์ให้ตีในคอนเสิร์ตใหญ่ ที่ แถวแถว ใช่หัวหมาก
ไม่ได้เล่นธรรมดานะครับเล่นมั่วด้วย แต่ภาพได้ภาพ
ไม่มั่วนะแต่พีแค่ไม่ได้เสียบแจ็คแค่นั้นเอง
อ๋อ
คอร์ดเคิร์ดตรงส่วนทุกอย่างเลย
ถ้าเสียบจะรู้ว่าไม่มั่ว
ถูกต้องไม่มั่ว
อ๋อ
เฮ้ยไม่ได้นัดกันว่ะ
ดีแล้วดีแล้วมุกสดมุกสด
เออ
อ่า อ่ะ
มีเพลงหนึ่งนะเพลงคู่เพลงนี้เราว่าเราไม่เคยร้องด้วยกัน
เป็นร้องเดี่ยวหมดแล้วเพลงเดี่ยวหมดแล้ว
ยังไม่หมดเราไม่ร้องแล้วไง
พอแล้วเหรอ
ไม่พอ
อ๋อเมื่อกี้ตอน sound check ก็เหมือนร้องเดี่ยวไปแล้วแหละ
แต่ที่ร้องเมื่อกี้ sound check คือไม่ได้ร้องเลยนะไม่ใช่เป็นใน list ที่ร้องเพลงนะคะ
อ๋อ
ไอเพลงที่ไม่ได้ซ้อมเนี่ยร้องจำเนื้อได้เป๊ะใช่แต่ไอเพลงที่จะร้องเนี่ยมั่วหมดเลยนะเนี่ย
เฮ้ย เออ วันหลังแนะนำอย่าซ้อมดีกว่า นะมาสดเลยดีกว่าสนุกดี อะไรอะไรพูดอะไรกัน ก็พูดออกไมค์เลย
ก็กำลังจะบอกว่าเรามีเพลงหนึ่งที่เราอยากร้องคู่กันค่ะ
แล้วถามเราไหมเราอยากร้องไหม เอาร้องก็ได้ซ้อมมาใช่ไหมซ้อมมา
ถามไปแล้ว เราซ้อมมานะ
อ๋อโอเคอันนี้ตกลงเห็นด้วย
เพลงนี้
เมื่อกี้ ไม่บอกให้รู้ว่าเป็นเพลงอะไรก็เลยรู้
จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงของพี่ปาเปโต้แล้วก็ พี่แพทเคลียร์เข้ามา featuring ด้วย
ไม่ใช่ของพี่แป๊บโปเตโต้
แป๊บปัสวิทมันเลย
อ๋อ
นะพี่ปาเปโต้เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงแชร์ครับผม
ปั๊บสวิตช์มันเลยแป๊บโปเตโต้ เนื้อ กันเหนียวกันเหนียว เธอกักขังตัวเองไว้ นานเท่าไร ไม่รับใครเข้ามา ความปวดร้าวในวันนี้ที่เธอนั้นมี อย่าแบกให้เหนื่อยล้า มองที่ฉันคนนี้ที่รักเธอมานานคนที่เธอนั้น มองผ่านเรื่อยมา อย่าเพิ่งคิดว่าชีวิตของเธอไม่มีค่า ฉันขอรักษาเธอได้ไหม ให้เธอแชร์ความช้ำในหัวใจมาให้ฉันแบ่งมันมาจนเธอนั้นสบายใจ และจะแชร์ความรักไปให้เธอเก็บไว้ ใส่มันลงแทนที่ในหัวใจ ที่เธอปวดร้าว
สบายๆนะคะวันนี้
เธอเกลียดเขาขนาดไหน ในหัวใจ ยังคิดไปคิดมา ความปวดร้าวในคราวนั้นที่เธอฝังใจ ยังแบกให้เหนื่อยล้า มองที่ฉันไอ้มองดิมองดิมองดิ ที่รักเธอมันนานคนที่เธอนั้นมองผ่าน เรื่อยมา อย่าเพิ่งคิดว่าชีวิตของเธอไม่มีค่า ฉันขอรักษาเธอได้ไหม ทุกคนมา ให้เธอแชร์ความช้ำในหัวใจมาให้ฉัน แบ่งมันมาจนเธอนั้นสบายใจ และจะแชร์ความรักไปให้เธอเก็บไว้ ใส่มันลงแทนที่ในหัวใจ ที่เธอปวดร้าว
มีใครอยากขอเพลงอะไรนะคะบอก
ให้เธอแชร์ความช้ำในหัวใจมาให้ฉันแบ่งมันมาจนเธอนั้นสบายใจ และจะแชร์ความรักไปให้เธอเก็บไว้ใส่มาลงแทนที่ในหัวใจ ที่เธอปวดร้าว ทุกเรื่องราวมาที่ฉัน